ลาแข่งหรือในช่วงที่เป็นชีวิตเป็นนักกีฬานะคะ เพราะว่าคนที่เจ็บก็จะรู้ว่ามันหายไปนานน่ะเราเสียเวลาตรงนั้นไปค่อนข้างนานกว่าที่มันจะกลับมาได้นะคะ ก็อาจารย์ออสต้องขอยกคำพูดอาจารย์ออสเนี่ยพูดเสมอว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยเล่นกีฬาให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะต้องมี4อย่างคุณภาพทางกาย ที่ดี คุณภาพทางเทคนิค คุณภาพทางจิต แล้วก็คุณภาพทางแท็กติก ส่วนอื่นเนี่ยจะมี ทีมงานสตาฟช่วยเสริมให้แต่ส่วนเนี่ยคุณภาพทางกายหมอช่วยได้คือถ้าใครยังไม่หยุดสูงเนี่ยค่ะยังมีโอกาสสูงเพิ่มได้ แต่ถ้าใครหยุดสูงแล้วเนี่ย จะมีตัวช่วยอย่างอื่นเพื่อมาทำให้ทำยังไงจะลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้สมรรถภาพของเราดีขึ้นได้ อันนี้พวกเราก็คือพอเริ่มต้นปีปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะมีการตรวจร่างกายโดยแพทย์ซึ่ง ก็ได้ตรวจกันมาแล้วใช่ไหมคะเจอกับหมอพิเชษแล้ว ตรวจร่างกายมีการทดสอบสมรรถภาพ แล้วก็มีตรวจเลือดวันนี้หมอพวกเราผ่าน process นี้มาแล้ว พอเริ่มต้นเก็บตัวปุ๊บเนี่ยก็จะมีการตรวจ มีใครจะถามอะไรไหมคะ คือหมออาจจะไม่ได้มีโอกาสเดินทางกับนักกีฬา อาจารย์หมอก็จะเข้ามาเป็นระยะระยะถ้าใครมีคำถามอะไรเนี่ยฝากถามมาทางสตาฟของทีมหรือทางโค้ชได้นะคะก็จะส่งต่อมาให้หมอนะคะ หรือว่าวันที่หมอมาที่สนามก็มีอะไรก็เดินมาทักใครหมอยังจำชื่อไม่ได้ก็บอกชื่อหน่อยนะคะว่านักกีฬาเยอะตอนนี้หมออายุเยอะขึ้นแล้วจำชื่อไม่ค่อยได้ละนะคะจำหน้าจำอะไรเนี่ยจะจำได้ อ๋ออาจจะมีภาพของทะเลค่ะ อย่างตรง